ไปพี่น้อง
หินเผาเสร็จแล้วเรามาเผาของนี้ครับ มาผสมรวมกันอยู่
ดีไม่ดีก็มาอยู่ตรงนี้
ขึ้นมาเบิ่ง แท่นผสมปูน
ครับผม
เอ้ยผสม
เครื่องของมันนี่เลย ตัวนี้เป็นของ
ลาดยาง
ไอ้พอดีครับ มาเผา
เอาไปขาย
ครับ ไอ้ มูนี่แหละครับอย่างก็กลับมาใน ตัวนี้ไว้สำหรับพอดี ไว้เผายางเก่า ตัวนี้ สำหรับเผาตัวยางไหมครับ เผามาแล้วก็เผาแล้วก็มาแยกหินเนี่ยตรงนี้ แยกหินแล้วก็มาลง ไอ้ ห้องมิกอยู่หม้องนี้ ห้องมิก ตัวดินหินช่องเดิน มาตรฐานกันไหม
บ่มั่นใจเหล็กตะไคร้ว่ะ
ทนเนี่ยทน
เป็นเอาซะเอาเหล็กแทน
โอ้ แท่นผลิต พามาชมแท่นผลิต แอสฟัล
ตรงนี้ ซื้อจากไอ้ โรงโม่ของบุรีรัมย์เนี่ย มาจากบุรีรัมย์ มาจากบุรีรัมย์ทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นของคอนลี
อันนี้มัน หิน
ครับ
หินเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม มีหินฝุ่น มีหิน 38มีหิน34
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็จะลงไปแล้วก็แยก อันนั้นเป็นฝุ่นหินครับ ที่เขาเผามาแล้วมันเป็นฝุ่น ปุ๊บมันจะเผาแบ็คปุ๊บแล้วมันก็จะหินฝุ่นที่เขาไม่ได้ใส่ครับ ครับแล้วเขาก็ตักออก
ไอ้ ตัวนั้นเราทำยังไงตัวนั้นที่
ตัวไหนครับ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
เอากลับมานำใส่ใหม่
อ๋อนี่ไงครับแท่นนี้นั่นแหละครับ
ไอ้ยางที่เราเผาแล้วเรากลับมานำใส่ใหม่ใช่ไหม ในความหมาย
อย่างที่เขาปูถนนเดียวไหมครับ ที่เนี่ยถนนนู้นเนี่ยครับเราเขาไปขูด ครับเขาไปขูดเขากลับเอากลับมาแล้วมาเผา
เออ
แล้วมาเพิ่ม ส่วนผสมมาเพิ่มวัตถุดิบเขามาเผามาเพิ่มวัตถุดิบ
คือมันกลับมาใส่ใหม่
ครับผม อากาศทางเป็นทางมันเป็นมา
โรงงาน
ภาพรวมประมาณนี้เนาะ
ครับ ส่วนนี้ นานๆจะได้ใช้ครับเพราะว่ามันเป็นของ ดี ของไอ้บี
เราจะใช้ชุดประเภทตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมจะใช้ส่วนมาก
แต่ส่วนหลายมีแต่ไม้แม่นบ่ครับ
แม่นครับไม่
ส่วนหลายมีแต่ตัวไม้กันคือคิดแบบที่เราคิดมันเป็นตัวใหม่มันจะไม่ได้ใช้ตัว
ครับ ครับเราไม่ได้ใส่ตัวคุณ
ไม่ เดี๋ยวไปทำคุณ ผมมาเจตาค่ายว่ะ
เหยียบนี่ก็ได้พี่เหยียบตะเข็บเหยียบกระดูก
เดี๋ยวรู้ขากันทั้งว่า
เหยียบกระดูก
ไม่อันนี้คือของมัน ยาง
เอาลงตรงนั้นเหรอ <laughs> ลงไปแล้ววะ
ลงไป